มันสิไปเอากบมาคนไอ้นี่ คนหนูสิเนี่ย เห็นหนู เห็นหนูอยู่อ่ะ คันสิคนหนูบ่ถ้ามันเต้นนี่บ่ได้คือเก่าเด้เฟียง เฮ็ดจั่งใดเนาะ
หายากครับ ละมุน
แต่ว่าหนูนี่ตัวใหญ่อีหลี
ถ้ามัน แล้วพู้นเด้อ
ไปเฮ็ดหยังก่อนเนี่ยย่าง คือสิทอด
ย่างสิทอด
นกหวา นกความกระรอก ครับผม นั่น แก้ว ป้าอยู่ในตู้เย็นมันนี่แม่
โอ้ ย สร้างหรือบ่แก้วมาแต่เฮา
เอาแก้วใหญ่มาก็ได้มา
เป๊ก เดี๋ยวเอาออกมาน้ำเดี๋ยวเอาเป๊กก่อน
อันนี้เขาเฮาเด้อนี่
เอาโอ้โทษบ่นี่ แต่ว่ามานี่ก็สิไปขี่จักรยานขึ้นกลับ โอ้ย
แดดมันร้อน
แม่กับโจ้ไปเอ้อันงานใส่ฟ้าใส่อันนี้จะสิใส่คำไหนแม่ มันแดดร้อนมันว่า
ขนาดสวยๆผู้งามนี่น่ะเห็นป่ะน่ะ
ย่ำกระดำแล้วล่ะ
มันบ่สวยดอกมื้อนี้มันเกี่ยวเขาว่าติยายโอ้
เฮ้ย สิเที่ยงแล้ว
ตาโตโอ้ยสัตว์
ตำพริกแล้วเด้อยาย
แจ๋วนี่แหละนะ
ตำพริก
โอ้ย
มีได้น้ำผู้ใดสิล้างมือ
นี่ ของดีทั้งนั้น
ฮะ เออเอาหัวตะไคร้มาทุบ
ของดีทั้งนั้น
เอาพริกแห้งได้ยาย เออพริกแห้งใส่กระเทียม เอาตะไคร้กัน
พูดนะ นี่ มาใส่ครับ ใน
เอาบักคักเดียว
ตอนงามขนาดนี้ตอนมัน
โอ้ย มันก็นั่นน่ะ
โอ้คันได้ฟักเองนี่บ่ผิดหวัง งามแฮง บ่เป็นแขแหยพร้อมนะ โอ้
ไอ้ต้นเราบอกมาน่ะ
นี่
เอาคือกันคือว่าเอามาอยู่
อยู่บ่ได้มา
จะไปเอามาไหม เอาตะติ
ไม่พอขั้วรู้สึกว่าสิเข้าเลยเนี่ยพอขั้วก็ได้
โอ้
เล่น
พอขั้วเข้าแล้วดิ
แก้วน้อยเอามาบ่แก้วน้อย
เอามาตัว
เออเอาแก้วน้อยมาแล้ว
พอขั้วเข้าแล้วพอขั้ว
หลายแล้ว
นี่ก็แปลกนะว่าจังหวะของมีดกับอันนี้เนี่ย คันเอาทั้งมีดฟันเนี่ยผิด บ่ปานใดเลย โอ้ตอนงามเลย ตอนงาม
เอา
โอ้มันต้องแก้ข้าวก่อนดิ
ข้าว
ต้องแก้ข้าวก่อนดิ
พริกเราเยอะไง พริกรสมันแซ่บ
แดงๆสนิทแล้วเนาะ
เออ ก็ได้มันมีรสเผ็ด เอาอันนี้ มีอีกแก้วหนึ่งครับ
โอ้กรอบดีอยู่กรอบดีอยู่ รู้สึกว่า
สองคนทำบุญเอา เอาไว้ ขนาดนั้น
บ่มันกระรอกเฒ่า เป็น กระรอกวัยรุ่น
แต่แนวมันเขาหยาบก็
ว่ากันกระรอกเฒ่ามันสิหยาบ
ก็คือคนเฒ่าแล้วนะยายเนาะ
แม่นแล้ว
หากินแต่เด็กหน่อยล่ะแม่
หากินแต่เด็ก หากินแต่เด็ก
เอากัน
โอ้ย อ้อม
บรรยากาศ
โอ้ยลมเย็น
เดือนหงายขึ้นนี่
เดือนหงาย เดือนหงายค่ะที่เราเจ้า
อืม
เย็นไหมเที่ยง ต้นหมอกไว้ เดี๋ยวมันนี้เป็นคือพี่พี่หนาหลักเลยเนี่ย
โอ้ยน่ารักตัวบ่แตกดึกลงไป อันว่าหันลุกมือแตก แล้วเอานี่มาแทน น้อยๆถืออันข้าว แล้วลุกมือแตกเปาะในครัวท่านเด็กเก็บเศษกันไหนแมวก็ไปเคลียร์พอ
ว่าแบบตา
นี่คือการอ่อม
แอน่ะซื้อมาอยู่แต่ว่า หายหมด ผู้ซื้อก็ซื้อ
อืม
เอาให้มัน อัน สุกๆซะเกินเด้อ
เออสุกแล้วละ
ข่อยก็กิน
บ่เด้มื้อนั้นยามอุบาทพอเมือง
แม่นแล้วนกหนูเนาะ
บ่ค่อยได้ซื้อกับแก้มผู้ใดเด้
หนูจะดีกระรอกมื้อนั้นแต่ตัวอ่อนน่ะยำก็บ่ขาด
เพราะว่ามันมีเนี้ย
แม่นแล้ว
นกเท้า
อืม
คนคนคนที่นี่
ครับ
นี่ก็บักกวกบักกวกข่อยแม่บักกวกข่อยบักกวกมัน
คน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 ติ
แล้วก็เอามามื้อนั้นมันบ่ได้ แต่ที่จริง
นั่นลืมเอาออกมา
น่ะนี่โหด
ประกอบ
บักกวกก็แม่
บ่เอาใส่สองฟิตไปอยู่
บักกวกเด้อพ่อแล้วนะยาย
เอาใส่สองฟิตไปอยู่
เดี๋ยวไปเอามาให้ข้าวเดียว
ลำบากมันก็มีเครื่องทุนแรงคู่มือเนี่ยมันก็พ่อไปพ่อมาอยู่ดอก ตะกี้นะโอ้ยมัน กล้วยไถอย่างเดียวเนาะ ดำกับดำกันแบบ
โอ้ยไถพลุกแต่ตีสี่พุ่นเนาะ
อีหลีร้อนนะ
ตื่นแต่ตีสี่ไปไถนาผู้เฒ่า ได้มาซิมกันหน่อยยาย
เส้นก็แซ่บเลยตัว
เออ
มาหอม
ขมอำลำ
เดี๋ยวหาเขากันเด้อ
เอาเขามาเอาของเขาข่อยมาน้ำนั่นกับถ้วยมากินป่นกับไข่ เลือกมา ผักมื้อนั่น
เอาจ้ะ
ผมสีอำลำเนี่ย
หลายสั่น
ป้ามาเผ็ดคักแท้
หลายสั่นขนาด
แม่นให้กินเลยผู้เจ้า ใช้หลายๆก็
เพชรตายบ่เลี้ยง
เป็นไงครับรสชาติ
ใส่อันนี้
ปวดแล้ว
โอ้โหโหโหตายตายตาย
เพชรที่ไม่โอน
โอ้ยกำหุง
เป็นบ้านไฟเขาเรื่องยังกูบัก
มันห่อนหลาย
เกี่ยวผัก
บ่ต้องลวกยาก
ผักกับมาแต่เหียน
เนาะบันเรื่อง
ผักลวกกับต้องผักอันนี้ลวก
โอ้แต่ว่า ความเนี่ย
เอาใส่
โอ้โหโถโถโถ
เออเอามา
ที่เด็ดเลย
โอ้ยบ่ เห็นคือเห็นต้นหอมผักกระเดา
โอ้แต่ว่ากับแกมเฮาคือยัง บ่ทำไรอันเบิดว่ะ
ทอดอยู่ทอดอยู่หุ่นเอาฮ้อนๆเด้นี่
เออ
ฮ้อนๆเอาให้เลยยกให้ผู้เดียวรถ
คนปลาคอใหญ่แตะมื้อเช้า
คนปลาคอใหญ่
เนี่ยเพิ่นบอกว่าไง
เอ้ยเอา ตอดใส่กันมากันว่าคนปลาคอใหญ่นี่ตอดใส่ยักบาท
คุยคุย
เอาตำหุงเฮากำลังบรรเลง
เนี่ยล้างมาอีกกันนะยาย
น้ำปลาแดกนี่โพดแล้ว
ผู้แซ่บแด้
โอ้เขียนหน่อย
มีหอดบักเอิก
ว่าสิเอามาอยู่
เออกระแซ่บ
นี่ก็แซ่บ
ล่างแล้วก็ฝานใส่ฝานใส่
ได้บักเอิกกับพ่อได้ ต้องเอามาใส่ดอก ไม่ใช่ว่าสินิดมากอยู่บักเยอะเล่นหน่อยตำบักแซ่บเด้อ
เอาแอม
เอ้ย
โอ้
มา
ย
คักหลาย
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บล่ะ
อ้าว
โอ้ย
แน่
พ่อบาดนี้
โอ้ยแซ่
น่ะอุ้ย
อ่ะ
บอยู่แล้ว
คักแล้ว
อ่ะไป
ทั้งเผ็ดทั้งสมเนี่ย
มา
เอานี่ซ่อน
นัว
อัศจรรย์ครับพี่น้องบัดที่นี่
เอาเอาซ่อนอ่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาแบ่ง
กินกับข้าวเที่ยงนำกัน
เอาซ่อนนะ
เอาขอจวบเอาไป
ซะแล้ว
เออเอาไปหั่น
บุเจ้า
อืม ต้มตำ
เอาสิจับดิ
แม่มเนี่ย
แซ่บ
นี่แหละมันแซ่
กินข้าวเที่ยง
เออ
บบ้าน
นำกันโอ้มันสิเหี่ยเอา
ลูกตุ้มโอ้นี่ก็บ่ยก
เจ้าได้ซื้อแล้วเหรอน้องจวบซื้อแล้วรถนะ
โทษโอ้ยบรรยากาศ
เออ เออหั่นละ
ๆเอาลูกทุ่งลูกทุ่งมาเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งดูปนปลาคอใหญ่นี่
เอาทางนั้น
<laughs> ปนบ่ค่อยใหญ่
เขาคือ ซาเขาคือลือคักแท้
ของง่ายๆมันแซ่บเพราะว่า
ปนปลาคอใหญ่พะนะว่า
มันมาคอยเลย
มันเปียงได
เอาลองมึงมาเถอะ
เอาตั้งนี่ละตั้งนี่ละ
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
ตั้งนี่เออ
เอา
โอ้ยมาเร็วเถอะ
เอามาพี่บัดนี้
เออ
ได้แมงวันหน่อย แมงวันเยอะ มันยังเพี้ยนเอาอันนั้นไฟใส่ในเจ้า
เพียงไดเนี่ย
โอ้พ่อยายอยากเลยทีเตอ
ตำบักหุ่งนี่คือยังแบบ
โอ้ย
ธรรมชาติดีเนาะ
เอาเนี่ยเขาไปฟื้นน่ะนะ
นัวคักนัวแหน่แท้
แม่งโอ้โหเข้าแบบเลย
เฮ้ยเอาขวานยัง
ขาเก่งเด้อสิแต่บอกฮงเด้อบัดนี้เด้อ
เป็นไงยาย ใส่ขับปุ่นเขาออกมาไหมนั่นน่ะ
แซ่บ
นัวนัว
นัวๆ
เดี๋ยวเอาตัวขึ้นยังไงจังไง
โอ้ยแมงวันนะ